มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พ่อครัวธรรมนัสทำอาหารให้ชุมชนแออัดค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยา เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะคะ ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวพร้อมโชว์ ภาพสวมบทบาทพ่อครัวปรุงอาหาร โดยระบุว่าวันนี้นะคะ บอกว่าผมได้นำสิ่งของช่วยเหลือแล้วก็ทำอาหารกลางวันจำนวน 1,000 ชุด มอบให้กับชาวบ้านพี่น้องในชุมชนแออัดบางเขน จากที่มีพ่อแม่พี่น้องได้เล่าถึงปัญหาความยากลำบากของตัวเอง และในชุมชน และขอความช่วยเหลือมาหาผมทางเพจธรรมนัสพรหมเผ่า ผมจึงได้รับปากว่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน จึงนำอาหารสิ่งของพร้อมกับค่าโดยสาร มอบให้กับทุกท่านวันนี้ หากพี่น้องประชาชนแล้วก็ชุมชนใดกำลังประสบกับปัญหา ต้องการความช่วยเหลือ พร้อมที่จะช่วยทุกท่านอย่างเต็มที่นะครับ และนี่คือภาพในโพสต์ดังกล่าวนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ